ชาอาร์เจนตินานะเมสซี่ยังกินทุกคน
ร้อนร้อนกินข้าวกันไหม
เฮ้ยกินข้าวกันไหม
ชีวิตนักกีฬา
สิบสี่วิ
โบซื้อข้าวเซเว่นเพราะว่าอยากกินหมู ถ้าโบจะพาสาวมาเดี๋ยวพี่ไปเซเว่นก็ได้ปิดเทอมอ่ะคนอื่นไปเที่ยวพักผ่อนแต่โบทเลือกที่จะมาเตะบอลอ่ะทุกคน
มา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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไปหน่อย
นี่
ไม่ใช่มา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 
แม้วันใดที่เขาทิ้งไป
เซเว่นอีเลฟเว่น
Banyak.
Banyak banyak นี่มีบ่นด้วย Banyak แปลว่าเยอะรถเยอะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับทีมนารายณ์ยูไนเต็ดเนี่ยมีคิวไปเยือนภูเก็ตครับทุกคนซึ่งเป็นคู่แข่งที่ไกลที่สุดนะฮะเพราะว่าถ้าเราวัดจากนราธิวาสเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยภูเก็ตคือทีมที่ไกลมากๆนะฮะก็ใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับทุกคนแล้วก็เราเรามีการเดินทางล่วงหน้าด้วยทุกคนนะเพราะว่าคือมันมันนั่งรถนานใช่ไหมถ้าเราไปถึงแล้วเราแข่งเลยมันจะล้าใช่ไหมก็เลยมีการเดินทางล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะก็มีไปนอนสองคืนก่อนนะทุกคนนะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะว่าเบื้องหลังการเดินทางเป็นยังไงบ้างนะฮะว่าบรรยากาศในทีมสนุกสนานเฮฮาแค่ไหนแค่ไหนนะน้องโบ๊ทก็ไปเหมือนกันนะแต่ว่าน้องโบ๊ทเขาเขาอยู่ที่สนามแล้วส่วนตอนนี้ผมกับฮวนเนี่ยแวะมาเข้าเซเว่นกันก่อนนะจริงๆเมื่อกี้ผมไปถึงสนามแล้วทักทายทุกคนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเอ่อฮวนฮวนยังไม่ได้กินอะไรก็เลยมาเป็นเพื่อนนะ เราให้ฮวนไปซื้อเองคนเดียวนะมันทำได้แล้วมันสบายๆระหว่างรอฮวนนะฮะผมพามาดูฝั่งนี้นะฮะอันนี้คือสนามกีฬาใหม่ที่กำลังสร้างครับทุกคนนะซึ่งสวยมากๆนะถ้าเสร็จจริงๆอะสวยมากๆนะแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะเสียดายมากนะคือถ้าเสร็จเนี่ยสนามเนี่ยมันน่าจะสวยมากๆแล้วก็รองรับแฟนบอลได้เยอะมากนะแต่นั่นแหละยังไม่เสร็จทุกคนนะตอนนี้เราก็เลยแข่งที่สนามอบจก่อนซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลมากทุกคนเห็นสปอตไลท์อันนี้ป่ะอันนี้เนี่ยเนี่ยอันนั้นคือสนามอบจส่วนสปอตไลท์นี่คือสนามนี้มันอยู่มันอยู่ติดกันเลยทุกคนแล้วก็ตรงกลางมีสุเหร่าเลยทุกคนแบบแฟนบอลที่มาดูบอลก็สามารถละหมาดได้ทุกคนนะ ทุกคน
เวลาเวลาเวลา
I know you want what one you use
No.
Huh?
No have size.
No size Really?
Die, die, die. You what you use? You like with blueberry?
Hey, I don't I don't haram haram I am Muslim no good cannot cannot
What you like? Cannot use?
I cannot I am good person.
Tole.
<laughs>
Tole. Really Muslim cannot use.
No no cannot cannot have sex. Have to marry ก่อน
Ah, if you have married, you can use?
Yes yes if if marry can. <laughs> เวลาเวลาหวนเวลาหวน You late อ่ะ
Yeah. Because you because you hungry.
You ไม่กิน No not me.
Yeah.
You hungry you ไม่ ready breakfast อ่ะ รถบัสมาแล้วนี่ <laughs> รถบัสมาแล้ว เขารอหวนคนเดียวเนี่ย
อะไรนี่ ฮะ
เฮ้ย
หมู
มัว
หมูหมู
หมู
ไม่ใช่ chicken
chicken โอ้ you eat ได้นี่ ตอนนี้นักเตะเริ่มขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่ามีคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างล่างทุกคน อยู่ relax นะ relax
Rila, Rila, my friend, no food, no food.
relax relax เตรียมนอนเตรียมนอนเตรียมนอน
นี่ครับบรรยากาศบนรถก็ประมาณนี้ทุกคน เราต้องนั่งรถประมาณสิบสองชั่วโมง บดบด ข้างหลัง น้องก็นั่งข้างหลังทุกคนนะใช่ส่วนผมนั่งกับพี่มิวพี่มิวมุยมุยมุยโอ้ออกเสียงยาก สมุยสมุยขึ้นมาแล้วทุกคน คนขึ้นมาแล้วเออเบจูไม่มาเบจูไม่มาเบนัสก็ไม่มาเหงาเลยทุกคน เอ้ย <laughs> ใจดีนะพอกินหมูนี่ใจดีนะเดินทางประมาณสิบสองชั่วโมงครับทุกคนเดี๋ยวไว้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมเปิดกล้องถ่ายอีกทีนึง
سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
วันสลิปฮวน น้องบดน้องบดหลับอยู่ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปั๊มปตททุกคน มีโกไข่ด้วย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ไหนนะ เราต้องอ่านตามป้ายอะทุกคน ที่ไหนวะเนี่ยผมกำลังมองหาป้ายอยู่นะแต่ยังไม่เห็นป้ายอะไรเลยอะครับอันนี้ที่ไหนครับ
อ่าปั๊มปตทท่าช้างหาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่ นี่ครับ ยังอยู่หาดใหญ่ทุกคน นี่ เบชาร์ถ่ายอะไรอยู่ บังบังอันนี้ช่องอะไรนะ
ชาติ
มาแอร์มาแอร์บล็อก
ไม่
<laughs> ถ่ายคลิปอะไรเมื่อกี้ไป
บล็อกบล็อกแม่บล็อก ถ่ายหน่อยดู
โอ้รองเท้านี่
โอ้ย
โอ้ยรองเท้าโหดว่ะ เออ
ไม่ใช่ชายหน่อย
นี่โคตรเท่
จริงอ่ะวันเนี้ย
เดี๋ยวเอาข้าวก่อน กะเพราไก่ ไม่มีไข่ดาวซะด้วย <laughs> ระหว่างผมกินข้าวเนี่ยพี่บี้เขาอยู่ข้างในเขามีการแบบเล่นกระจกด้วยทุกคนแล้วก็เมื่อกี้เขาเดินมาบอกว่าจะเอากาแฟอะไรเขาจะเลี้ยงสุดยอดมาก <laughs> นี่โบ๊ท โบ๊ทซื้อข้าวเซเว่นเพราะว่าอยากกินหมู
ได้กินสมใจแล้ว
กินได้กินสมใจแล้ว เท่าไหร่พี่ กี่แก้วอ่ะสามแก้วเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเลี้ยงที่นานานะแต่ชนะยังชนะนะ
สั่งสั่งเผื่อโบ๊ทละ พี่บี้เคยบอกว่าถ้าโบ๊ทยิงได้พี่บี้จะเลี้ยงกาแฟใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เขาเขาเลี้ยงกาแฟแล้ว
เลี้ยงหลายวันแล้วเนี่ยพี่แกน่ายิงได้บ่อย
ยิงอีกไหมยิงอีกไหม
ต้องยิงอีกนะ
ยิงอีก กล่องที่เท่าไหร่น่ะ
แก้วเล็กก็แก้วร่องของบ้านครับ
ไม่ใช่เชื่อน่าจะเป็นกล่องที่สองนะ
ดูป่ายังไม่ได้กิน
<laughs> พี่ฟิวครับสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมมีหลายคนมากบอกว่าให้สัมภาษณ์พี่ฟิวบ้างนักเตะใหม่นาราแต่ว่าขอเป็นแหล่งกลางนะ ได้นะเน้นแนะนำตัวเลยครับพี่
สวัสดีครับ ผมฟิวครับ
ชื่อจริงหมายเลขตำแหน่งอะไรเงี้ยพี่
ตำแหน่งกองกลางครับชื่อฟิวครับฟิวครับเบอร์สามสิบสามครับ
อันนี้อันนี้แหล่งกลางไหมพี่
อันนี้อันนี้ไม่ค่อยชับเท่าไหร่
ไม่ค่อยชับอะไร
ไม่
อ่ะบางบางสัมภาษณ์หน่อยเออบางน้องสัมภาษณ์ด้วยไหม
เออ แมตช์นี้คิดว่ายังไงครับสามแต้มไหมครับ ฮะ
สามเต็มแน่นอนครับ
เล่งเล่งตายวะ
สามเต็มแน่นอนครับ
เออดูสุดยอดตึงปันปือได้ว่าปันปือ
ครับ
ครับ
มีมีมีคนบอกเยอะนะให้สัมภาษณ์พี่ฟิวอะ
เออ เออใช่พูดพูดน้อยคนนี้พูดน้อยต่อยหนักคนนี้ยังอีกฟิวยังอีก
ยัง
ไม่ยังไม่หยุดกินดิสองคนเนี้ยดูดิโอ้ยฮะภูเก็ตครับยับเลยครับบาบภูเก็ตไปภูเก็ตเจอภูเก็ตเป็นไงอะ นี่จะผมจะพาไปสัมภาษณ์อ่านักเตะบังแมงนะคะบังแมงนะฮะชื่อชื่อสามจังหวัดได้ยังอ๋อนี่ฮะเป็นไงครับ
ชื่ออิสลามผมก็มีไม่เรียก
อ่าชีวิตมันมั่วเหมือนกับผมมันอะด้วยนะบอกแล้วให้ไปตัดผมหน่อยดูนะยังไม่ตัดสักทีนี่ฮะทีเด็ดครับนี่เลยคนนี้ครับใครถึงไม่ถึงไม่รู้แต่บารงถึงแน่ ภูเก็ตลั่นบารงลั่นแฮตทริกภูเก็ต ดูว่า
กินข้าวกันไหม
เฮ้ยกินข้าวกันไหมกินข้าวกันไหม
กินกาแฟยัง
กาแฟกินแล้วตาค้างถ้างานก้าวเดียวก็ยิงเข้า
นี่โอ้ตั้งแต่ยิงได้นี่เปลี่ยนไปเลยนะ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้นี่ชาเขียวแก้วนี้ต้องขอบคุณพี่บี้นะฮะทุกคนประตูของเราทุกคนที่เขาเลี้ยงนี่นี่ผมต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่อ้ำพี่ฟิวพี่มุ้ยนะคือพี่ๆเขาอะดูแลโบ๊ทอยู่ช่วงนี้คือความที่ว่าโบ๊ทเขาเป็นไทยพุทธใช่ไหมบางทีเขาอยากกินหมูอะไรเงี้ยนะแล้วอยู่กับพี่เนี่ยคือพี่พี่พาไปได้ไงผมก็ฝากพี่พี่อ้ำดูแลดูแลเหมือนกันในในบางช่วงเวลาทุกคนนะส่วนตัวผมเองอะถ้าน้องอยากกินหมูผมไปกินเป็นเพื่อนไม่ได้ไง <laughs> แล้วน้องน้องชอบด้วยนะน้องกินหมูบ่อยไหมพี่
มันชอบกินหมูมันแบบถ้าว่ากินมันจะแบบ ระดับหนึ่งก็คือหมูอะแหละ
เมื่อกี้เขาแจกข้าวไม่มีหมูไงแกไปซื้อข้าวเซเว่นที่มีหมูอ่ะ <laughs> ก็เนี่ยดีๆที่มีพี่ๆมาแบบนั่งเป็นเพื่อนกินข้าวเป็นอะไรนะกินหมูได้อย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็กำลังรีแลกซ์ทุกคนนะที่จะเดินทางต่อนะฮะหาดใหญ่ละน่าจะน่าน่าน่าจะอีกหลายชั่วโมงเลย
ผมขับรถเลยให้ดู
นี่แบร์ขับรถคิดว่าคิดว่ากี่กี่ชั่วโมงแบร์ถึงตอนไหนแบร์
ทำข้ามไหม
ทำข้ามไหมนะประมาณกี่ชั่วโมงทั้งหมดเลย
สิบเอ็ดชั่วโมงจากบ้านนะ
สิบเอ็ดชั่วโมง แบร์ขับไปถึงภูเก็ตโดยที่ไม่ต้องดูดูแผนที่โอ้โหความเก่าด้วยนี่แก๊งสุราษฎร์เลย
ถ้าไปก่อนแล้วหมุยโทรหาได้เลย
เกาะสมุยนะสุราษฎร์สุราษฎร์มีพี่มุ้ยแล้วก็มีพี่ฟิวโค้ชฟอร์ด
อุดรธานีมีร้าน
อุ้ยเดี๋ยวดูดิ อุ้ย รักรักจังหวัดว่ะ
ไอ้พวกเลย
แต่ว่าแต่ว่าทีมเรามีสุราษฎร์เยอะนะ
บุรีรัมย์อย่างนี้
ตอนนี้เราก็พักกินข้าวเอาแวะห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนเราจะเดินทางกันต่อนะ
เฮ้ยหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีสุดท้าย
เรียกนักบอลเนอะ
เวลาเล่อยู่ไหนอยู่มั้งไหนอยู่
สนายอยู่สนายอยู่
เจเจนายอยู่อ่ะอ้วน
<laughs>
เสดาเสดาเบ้
ยูต้องตัดนะ ต้องตัดนะยูมีแฟนอิสลามนะ
นี่ไคโอตัดนี่
ไคโอตัด
ไม่ตัด
มาถ้าถ้าตัดดีนึงตัดนิดเดียวเอง
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง
เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แต่ว่าเจ็บไหม
อันนี้สะอาด
ไม่เจ็บไม่เจ็บ มียาชาเนี่ยก็มีแบบ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ถอนฟันเจ็บกว่า
ไม่เจ็บอะไรไอ้ไอ้ปั๊มไอ้ปั๊มปั๊มไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
you you just you just stop stop ปั๊มปั๊มเอ่อ half month
เดือนพออยู่มาปั๊มโอ้อร่อยกว่านี่อีก
อืมนี่
อะไรอะไร
เด็กอนุบาลยังตัดเลยเด็กอนุบาลยังไม่กลัวเลย
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู my my brother and
Quiste quiste in te sabanda.
โอ้สบายสบายชิวๆ look at look at me นี่นี่มีนี่นี่ I I can do it ไม่เจ็บชิวๆ Just a little I I have video no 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 censor I I give you I I I show you okay สบายสบาย you โอ้สบายสบาย but but you you small
I big left.
<laughs> เมื่อชาวต่างชาติสนใจที่จะคลิปด่วนเข้าอิสลามด่วนดูกำลังศึกษานะฮะ feeling good นะ after that อ่ะ you just stop ปั๊มปั๊ม uh, two week
Why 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 you cut? Why you cut?
Because I am Muslim.
Yeah, why what is the reason?
นี่ดูดูดู walk walk like that for one week.
กูตัดตั้งแต่เบบี้นู่น
นี่
You Muslim baby or you Muslim? He Muslim when he baby or he Muslim after when he married?
ฮะ
He Muslim when he married or Muslim
อ๋อ
baby?
บังอิสลามตั้งแต่เกิดไหม
เออใช่บ้าเปล่า
เอ่อ baby เลย
Ah.
มันบังมาสนใจเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูคลิปว่าการคลิปทำยังไง
Muslim copy no sapi na
เออสปิกนี่กี่โล
ควรจะเข้ามุสลิมก็อยากตัด มันอยากตัดมันอยากตัด คือเมื่อกี้ควรบอกว่าบังนนมุสลิมก๊อปปี้อ่ะเพราะว่าเพราะว่าบังนนเนี่ยเขาคุยภาษามาลายูไม่ได้ไงบังนนก็เลยโชว์คุยหนึ่งหนึ่งคำเมื่อกี้
กี่โลกี่โล
ถ้าเธอไปได้ดี
เสียงลบเสียงลบ
ฉันคนนี้ก็พร้อมจะเป็นกำลังใจให้ แม้วันใดที่เขาทิ้งไป
โอ้เศร้าอ่ะ
หันกลับมาได้ไหม ฉันจะอยู่ตรงนี้ตรงที่เดิม
พี่บ่าวน้อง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 
ดีเจบ่าว
ดีเจบ่าว
สงขลา เอฟ ซี
พี่บ่าวอยู่ตรงนี้ทุกคน มันจะมีคีย์บอร์ดมีอะไรอยู่ตรงนั้นไงแล้วก็เป็นดีเจคอยเปิดให้ส่วนพี่
ดีดีเจลามะ
<laughs> ส่วนเวลาจะเอาเพลงอะไรก็บอกผ่านไมค์ได้เลยหัวใจนักสู้
มีแพ้ ก็ต้องมีชนะ
โอ้ยไม่ไม่เลยนะ
กี่กี่ล้านวิวได้นะ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าล้าน
นั่นน่าจะขึ้นแล้วแหละ
เองก็ยี่สิบแล้วเหรอ
มันมันร้องยังไงนะ
ครึ่งครึ่งหนึ่งนะเคยฟังอยู่
เมื่อมีแพ้ ก็ต้องมีแพ้
อ๋อไม่ใช่คนละเพลงกันที่ฟัง
เพลงเดียวกันแหละเพลงเดียวกันแหละใช่ป่ะ
คนละเพลงแล้ว
แล้วแล้วนักบอลร้ายๆอ่ะ
ก็เป็นได้เท่านี้ ก็เลยไม่มีใครมาสน
เดี๋ยวจะลบแล้วนะบอลอะไร
เฮ้ยเคยดูยังเคยดูยัง
ก็คนในหมู่บ้านอ่ะพี่จ้างให้ดู
เผื่อใครสงสัยนะว่าเพลงนักบอลร้ายคือเพลงอะไรก็ลองไปค้นหาดูใน YouTube นะเป็นเพลงของบังนนท์ร้องเองเล่นกีตาร์
เพลงน้องๆ
สมัยน่าจะหลายปีที่แล้วทุกคนคือตอนเช้าอ่ะก่อนที่เราจะไปกินข้าวเมื่อกี้ใช่ป่ะผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลยขึ้นรถมาปุ๊บหลับหลับหมดเลยหลับยาวเลยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้อยู่นะแต่พอเราพักกินข้าวแล้วเอ่อได้นอนหลับเต็มที่แล้วพอขึ้นรถอีกทีหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ก็เลยแบบมีคึกมีแบบร้องเพลงมีเล่นอะไรบ้างนะฮวน what are you doing ไอ้ฮวน <laughs> ไม่ต้องปิดหรอก you เล็กเอ้ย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  what are you doing เอ้ยเอ้ย <laughs> คือคือห้องน้ำมันมีแค่สามไงทุกคนใช่ก็เลยใช้วิธีนั้นเราแวะเข้าห้องน้ำที่เขาอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ผมมาที่นี่บ่อยอยู่นะเขาเรียกอะไรเขาพับผ้าปะจำไม่ได้ทุกคนน่าจะใช่แหละ ไกโอไกโอ ไกโอมันชอบขิงมันชอบขิง มันชอบขิงไกโอมันชอบขิง
ไอ้เหี้ย
อ้วน ชวนไปละหมาดเหรอยูชวน เออเราแวะอยู่ที่เค้กคณิษฐานะครับ น่าจะเป็นจังหวัดตรังทุกคนเค้กคณิษฐาของฝากเมืองตรังใช่แล้วนะครับเราจะแวะละหมาดกันที่นี่กันก่อน เบมะ เบมะนี่สปอร์ตกันกินยาเลยมะ
กินยาเลย
เป็นนางใส่ใส่หมวกเนี้ย
ใส่หมวกใช่แกชอบใส่แบบนี้
นึกถึงนึกถึงกินยาเลยอะไรคนตากใบเหมือนกันด้วย
ใช่ใช่คนใกล้บ้านครับ
ตราตราไปเรานำรายการไปเหรอ
อ๋อkita mari di Terang ni. Sini ada tempat maye.
เอ
Kompak ke apa kompak?
กองฝากระฮัก
Kompak kompak.
Adik ni.
Okey, mari jadi mari jadi.
Bagi re bagi re.
Bagi re.
คนบ้านเดียวกันกับเบนนางกับกิจาแลทุกคนนี่ที่ละหมาดชาย Hello you you pray this you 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 practice because you may be Muslim. <laughs> นี่ ห้องน้ำที่อาบน้ำละหมาดชาย toilet ตอนนี้นักบอลเรากำลังอาบน้ำละหมาดนะทุกคนนะคนที่นับถืออิสลามเขาก็จะมาอาบน้ำละหมาดแล้วก็ละหมาดกันก่อนนะจะเห็นว่ามีมาเอดะด้วยเพราะว่ามาเอดะก็ได้ภรรยาเป็น คนมุสลิมนะครับ สำหรับการละหมาดนะฮะก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนนะฮะที่นับถืออิสลามเนี่ยเป็นมุสลิมเนี่ยจะต้องทำนะฮะวันละห้าเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้เป็นความรู้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าคลิปของผมเนี่ยหรือว่าวิดีโอรายการของเราเนี่ยมีพี่น้องที่แบบอยู่ต่างถิ่นรับชมเยอะมากคือไม่ได้มีแค่แฟนบอลนาราละมีแบบแถวภาคกลางภาคอีสานก็มีมาชมเหมือนกันใช่ไหมล่ะก็เลยให้เป็นความรู้แล้วกันนะก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องทำวันละห้าเวลานะครับจริงๆเนี่ยในช่วงเวลาของการเดินทางอย่างนี้เนี่ยเราจะสามารถละหมาดควบได้ก็คือ ละหมาดควบเวลาที่สองกับสามแล้วก็สี่กับห้านะทุกคนแล้วก็หนึ่งเนี่ยก็คือตอนเช้านู่นทีหนึ่งอันนี้คือผมแบบสรุปให้ฟังแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะจริงๆมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะแหละทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็รอเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อนะทุกคนใช่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถกันต่อทุกคนเดินทางกันต่อนะก็ก่อนจะไปชมคลิปกันต่อนะฮะอย่าลืมนะฮะสินทรสเต็กเฮาส์นะฮะทุกคนต้องขอบคุณมากๆนะฮะสปอนเซอร์ของเรานะฮะที่สนับสนุนรายการนี้แล้วก็สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะก็เป็นภัตตาคารหรูนะฮะอาหารฮาลาลนะฮะบุฟเฟ่ก็มีนะครับเนื้อเขาคือดีมากทุกคนนะนุ่มทุกคำอร่อยทุกชิ้นนะทุกคนนะก็ไปลองกันได้ที่สินทรสเต็กเฮาส์ทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราดูกันต่อครับ ชามาเต บดบดเคยลองยัง ชามาเต ลองป่ะ อ่าเมสซี่กินเอนโซกินเนี่ยมันทำอยู่เนี่ย ลองป่ะลองป่ะ
ลองอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
มันเป็นกัญชาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันคล้ายๆแต่ว่ามันไม่ได้เมา นี่ดูฮวนกินชามาเต โอ้โหกลิ่นคือแรงมากเลยอะ สดา
อะไร
กินตลอดเลยนะ
นะ
กินตลอดเลย
อ่า
everyday เลย
everyday ครับ
ฮวน ทรายหน่อย จริงๆผมลองแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเดี๋ยวลองอีกรอบนึง
ร้อนร้อนนะ
ร้อนเหรอ ร้อนมากทุกคน สิละ
ละหมาดไหมครับ
<laughs> ยังไม่ทันกินก็ร้อนแล้วทุกคนหลอดมันร้อนเลยเนี่ย
มาเลียหน่อยดิ
ไหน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 
ร้อนแต่โอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้ร้อนมาก ร้อน
ขอ test test
เขาบอกว่าห้ามไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ธรรมเนียบเขาเขาไม่จับหลอดเพราะมันร้อน
กินมาเดียว ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อเหรอ
ต้องต้องต้องจับถ้วยเนี่ยได้ดูโปรเนี่ยจับอย่างงี้ อ่าอันนี้คือชามาเดที่เมสซี่ยังกินทุกคน
ร้อนร้อน
ร้อนเป็นชาอาร์เจนตินานะเมสซี่กินเอนโซกิน
บดกิน
เหมือนเหมือนอะไรพี่พี่พี่ว่าคล้ายๆใบกระท่อม
ชาปกติ ชา original มันร้อนอ่ะ
ร้อนร้อน
อ่า
ลิ้นจะลวกกันเลย
ดิมาเรียกินนะ
ดิมาเรียดิมาเรียอ่าเนมาเนมากินไหมเนมา
เออดิมาเรีย
ดิมาเรีย เหมือนอะไรบดเหมือนอะไร
เหมือนมันอ่าจริงๆมันเหมือนพวกชาเขียวอะ
อ่าชาเขียว
อ่าแบบชาปกติ
อ่า
น้ำต้มเบเตอร์
อ่าโอเค
เอ้ยฮวนยูเคยกินน้ำท่อมไหม น้ำท่อม รู้จักไหม
ช่วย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 
ใบกระท่อมอ่ะ นี่ใบกระท่อม ไม่เคยกินเหรอ
ดีอ่ะ
same same ไหมพี่เหมือนเหมือนปะ
นี่ดีกว่า
Apa apa
Oh ya, seven seven seven.
Bot.
Ya ya ya. Hey, you tell chauffeur.
Kecil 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 kicau su. ไปเซ่ไปไปเซ่
Oh ya oh ya.
Gigi gigi. Alang Q Alang Q
Adam.
Alang big boy eh Alang. Hey hey Q Q. Okay, stop saying.
อ่าหนึ่งไม่ได้ไม่ได้
หิวหิว
หิวอะไร เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไข่โอ้ไข่โอ้
อ้วนอ้วน come here.
No.
ไคโอ and you you นี่นี่ you นี่ เอ่ออันนี้ you อ้วนอ่าไคโอไคโอไคโอ
Parun. Fisal.
บดกินอะไรบดไหนดูดิ
แคมปัสกับเป๊ปซี่
นี่
ร่างกายต้องการช็อกโกแลต
ตอนนี้เราก็ซื้อของกินแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินหน้าเซเว่นนะทุกคน ในที่สุดนะฮะเราก็มาถึงที่ภูเก็ตแล้วฮะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเหมือนเขาจะมีเตรียมข้าวให้ด้วยนะ ไว้กระเป๋านี้ก่อน ก็ เราเดินทางตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้สามทุ่มสิบสามชั่วโมงดิเป็นการนั่งรถที่ยาวที่สุดปะ
ยาวอยู่นะพี่
ยาวอยู่นะโอเค ได้ได้คีย์การ์ดมาแล้วสองสี่ศูนย์สาม
สองสี่ศูนย์สามเนี่ยครับ
ชั้นสี่โอเค
ชั้นอะไรครับพี่
ฉันรักเธอ <laughs> อะไรเนี่ยถือว่าทางสโมสรเราเนี่ยเตรียมโรงแรมที่แบบโอเคนะแบบไม่ใช่โรงแรมแบบเหมือนธรรมดาธรรมดาทุกคนนะสวยสวยสวยมีสระว่ายน้ำด้วย
เขาบอกก่อนหน้านี้พี่ว่าแบบอยากให้มีสระว่ายน้ำให้แบบนักบอลแบบมันเล่นกันอ่ะ
อ่ามันได้แบบได้ feel นะได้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 ออกกำลังกายไปด้วยใช่ใช่เนี่ยทุกคนมีสระว่ายน้ำด้วยทุกคน โอเค
ชั้นสี่พี่โอ้ชั้นบนเลย
ชั้นสี่บนสุด ไปฝั่งฝั่งนี้เท่แบบบดเนี่ย นี่ชีวิตนักกีฬา
สิบสี่วิ
สิบสี่วิ <laughs> อุ้ยรีบแบบรีบรีบใส่ทุกคนชีวิตนักกีฬานะทุกคน
อุ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่ธรรมดานะทำไม
บิกินี่
บิกินี่เหรอ
เออเมื่อกี้
พี่ไม่ได้เห็นเลย
พี่ผู้ชายอะข้างหน้า
พี่เห็นผู้ชาย
เออ
แต่บดเห็นข้างหลังเป็นผู้หญิงบิกินี่เฮ้ยพี่ไม่ได้ดูอ่ะโทษทีพี่คนดี ดูดิทุกคนเฮ้ยโรงแรมหรูอ่ะทุกคน มันเป็นเล่นกับสโมสรนั่นไฮเต็ดทุกคนทีสามเนี่ยถ้าขึ้นทีสองทีหนึ่งเป็นยังไง นี่
นี่ครับ
เฮ้ยนี่ห้องประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวพี่จะถ้าโบ๊ทจะพาสาวมาเดี๋ยวพี่ไปเซเว่นก็ได้
อ๋องั้นเดี๋ยวถ้าพี่พามาเดี๋ยวผมอยู่ไหนสักแห่งก็ได้ผมไปแวะเซ็นทรัลก็ได้
อะไรวะเนี่ยทุกคนเอาจริงนะผมชื่นชมน้องโบ๊ทมากเลยอะ
เอาดีมั่วแล้ว
จริงจริงคือจะบอกให้นะ
เขินนะเนี่ย
คนอื่นน่ะแบบปิดเทอมอะพักพักพักผ่อนนะ
ไม่ไม่กล้าหรอ ความคิดผมอะมันไม่ไม่น่าเหมือนเด็กคนอื่นมั้งความคิดผมก็คือพักผ่อนอะมันพักผ่อนจริงๆใช่ไหมพี่
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อ๋อ
ความคิดโบ๊ทคือพักผ่อนคือ
พักพักผ่อนอะคือพักผ่อนจริงๆแต่พักผ่อนปุ๊บอ่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่มีอะไรทำอ่ะ
เบื่อ
ใช่แล้วพักผ่อนปุ๊บเราก็แบบเด็กคนอื่นถ้าอยู่ม หก ก็เตรียมสอบมหาลัยหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่ผมยังอยู่ม ห้าแล้วแบบว่าชีวิตผมมันต้องใช้เยอะก็ต้องหาอนาคตตัวเองอะไรเงี้ย
นี่สุดยอดนะปิดเทอมอ่ะทุกคนปิดเทอมอ่ะคนอื่นไปเที่ยวพักผ่อนแต่โบ๊ทเลือกที่จะมาเตะบอลอ่ะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนในวัยสิบหกปีนะ
เราตอนนี้เราแอบออกมากัน
<laughs> นักกีฬาออกเลยกลางคืนทุกคน
เนี่ยจะสี่ทุ่มแล้วนะแอบออกมา
มามา ยังยังไม่ ยังไม่ดึกยังไม่ดึกเราไปเซเว่น
พรุ่งนี้มีซ้อมเช้าเจ็ดโมงอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโบ๊ท
นี่มันอะไร
อ๋อ เอ้ย พี่แผนพี่แผนพี่แผน พี่แผน สั่ง สั่ง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปเซเว่นแป๊บนึงทุกคนนะก็เห็นว่าไม่อยู่ไม่ไกลมากก็เดินไปถือว่าได้ดูอะไรระหว่างทางด้วยแล้วก็จากนั้นผมคิดว่าเดินเล่นนิดหน่อยก็น่าจะปิดคลิปทุกคนเพราะว่าผมถ่ายมาทั้งวันแล้วไงเอ้ยฝั่งนี้บด <laughs> พี่มุ้ยนำทางใช่ป่ะ <laughs> พี่บ่าวพี่โกเอลแล้วก็พี่สุชาติแล้วก็เบสุฮา
อ๋อ
ไม่เดินงั้นอ่ะ
มันเป้งดิ
ไม่เป้งอ่ะ
ไกลไหมไกลไหม
ไกลไหมเซเว่น
ไกลเลย
ไกลอยู่
โอ้
<laughs> นี่สุชาติบล็อกสุชาติบล็อกนี่มาแอร์มามาแอร์บล็อก
แอบ
ผมว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งมุมนะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นคือเราเห็นนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยเราเห็นแค่ในสนามเล่นไม่ดีเราก็ด่าใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเบื้องหลังทุกคนบอกให้นักกีฬาทุกคนมันไม่ใช่ง่ายนะทุกคนลงสนามคือเต็มที่เบื้องหลังนักกีฬาจริงๆอ่ะมีการฝึกซ้อมที่หนักมากแล้วก็เวลาเดินทางไปไหนมาไหนไปแข่งที่อื่นอ่ะนั่งรถคือเมื่อยมากทุกคนนะแล้วแบบจากบ้านจากอะไรทุกคนเนี่ยผมตั้งใจจะถ่ายเห็นเนี่ยเพราะจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยนักบอลมันไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนแล้วแบบพอเราไปเห็นเขาเล่นพลาดบ้างอะไรเนี่ยเราก็ต้องแบบเข้าใจคือเขาเต็มที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะพลาดทุกคนนะฉะนั้นตั้งแต่ผมได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าผมไม่กล้าที่จะแบบไปด่านักกีฬาแล้วว่าแบบอุ้ยทำไมแบบนู้นแบบนี้อ่ะคือจริงๆอ่ะพวกเขาทุกคนเต็มที่มากๆแล้วทุกคนแล้วฟุตบอลมันเป็นอะไรที่แบบกลมๆไงทุกคนนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ไงทุกคนมีพลาดบ้างมีแพ้บ้างใช่แต่จริงๆเบื้องหลังก็ทำงานหนักกันทุกคนนะ ผมดีใจนะเวลาผมเห็นคอมเมนต์เนี่ยว่าแบบเอ้ยการดูรายการของผมเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบมิติใหม่ของการติดตามฟุตบอลนะเพราะว่ามันเหมือนเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นมันเป็นเปิดโลกอะทุกคนสำหรับบางคนอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นนะถ้าใครที่เคยเป็นนักบอลจะรู้อยู่แล้วว่านักบอลก็ประมาณนี้แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเป็นแล้วแบบน้องๆหนูๆที่แบบอยากจะเป็นนักบอลอ่ะเขาได้มาดูคลิปมาดูรายการผมเขาได้แรงบันดาลใจไปเขาได้เห็นมุมนี้ผมว่าดีมากๆเลยนะเป็นมิติใหม่จริงๆทุกคนนะผมอ่านมาจากคอมเมนต์ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชอบรายการนี้นะทุกคนนะก็ มีพื้นที่สปอนเซอร์ว่างอยู่นะถ้าใครอยากจะเข้ามาสนับสนุนรายการเนี้ก็บอกได้ทุกคนนะตอนนี้ก็มีอยู่ก็คือสินธรสเต็กเฮาส์ด้วยนะก็ฝากด้วยแล้วกันนะไหนๆก็พูดถึงแล้วก็คือสินธรสเต็กเฮาส์นะฮะเป็นภัตตาคารหรูนะฮะบุฟเฟ่ก็มีนะฮะอาหารฮาลาลที่กรุงเทพนะทุกคนนะแล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยอร่อยมากนุ่มทุกคำอร่อยทุกชิ้นครับทุกคนไปลองกันได้นะทุกคนสินธรสเต็กเฮาส์แล้วก็ถ้ามีใครอยากจะเข้าอีกก็ติดต่อมาได้ฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ให้ตอนนี้คือผลตอบรับก็ดีนะใน YouTube ใน Facebook เนี่ยยอดวิวแบบโอ้โหดีมากครับทุกคนนะต้องขอบคุณน้องโบ๊ทด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่แบบเอ่อออกคลิปด้วยกันกับผมนะแล้วก็ขอบคุณสโมสรนารายยูไนเต็ดด้วยที่ให้ผมมาถ่ายอะไรอย่างงี้นะ อุ้ยทุกคน massage พี่มุ้ย massage โบ๊ทพี่แมนไปปะ
นวดเหรอพี่
นวดนวด
ตึงเด้อ
รู้สึกตึงเลยนะเดินกระเพกกันนะพอเห็นร้านเนี่ยเขาเป็นกระจกดำเลยนะ อุ้ย กดน้ำแข็งแล้วเหรอ
แป๊บซี่อะ
อ๋อเป๊ปซี่เหรอ ผมน่าจะกินโค้กแหละทุกคนไม่รู้จะกินอะไรอ่ะตอนอยู่ที่หอนะรู้สึกอยากกินนู่นอยากกินนี่พอมาจริงหมดแล้วทุกคน นี่นึกถึงสปีดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราเลือกซื้อขนมก่อนถ้ายังไงเดี๋ยวให้เปิดกล้องอีกทีหนึ่งนะ เรากลับมาที่พักทุกคนเราเจอฝรั่งคนหนึ่งนะ Why you look sad?
I relax, relax, relax. No sad.
No sad. อ๋อ You want some lady?
Uh, no, my friend. I focus in the game.
Uh, you don't want, but my brother, you want?
ไม่มีน้ำเหรอ
You want some lady?
After.
After after match นะอ่ะถ่าย TikTok
หมอหมอลำ you you know หมอลำ
เบื้องหลังการถ่าย อ่ะ แล้วก็ พร้อมถ้าจะให้กดแล้วบอกนะ
ครับ ครับ
ครับ ครับครับ ครับผม <laughs> โดนแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่านักบอลอาชีพทุกคน <laughs> อ่ะบดต่อเลยป่ะ
ต่อเลย
เสร็จอันนี้เราจะไปละอ่ะ ได้เหรอบอสนี่
ไปเลยฮะ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวโดนบทแล้ว See you tomorrow. See you tomorrow, everyone.
พี่ตอบว่าไง
พี่ฟอร์ดบอกว่านอนได้แล้วเพราะว่าสี่ทุ่มแล้ว ตกใจเลยเมื่อกี้
มันลา
ทุกคนทุกคนไปหน่อย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไปหน่อยไปมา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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนไปหน่อย
<laughs> นี่
ไม่ใช่มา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 เฮ้ยเฮ้ยส่งคนมา
นี่
นน
<laughs> กลายเป็นนักเตะมา มา มาบอกสตาร์ให้ไปนอน
เร็วๆทุกคนมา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 
<laughs>
ตัวนี้แจ็คมอง
พรุ่งนี้เจ็ดโมง ไทยชัดมาก
ได้ชัดมาก
เฮ้ยอย่าพูดไทยชัดนะไกโอ
ไม่พูด
พรุ่งนี้เจ็ดโมง <laughs> โคตรชัดเลย ไปนอนไปไปนอน โอ้
ไปนอนไปนอน
พูดชัดกว่ากูอีก <laughs> You speak Thailand good mommy.
See you
See you, see you.
See you, see you tomorrow.
จ้ะ พูดไทยชัดมากเลย
ชัดกว่าผมอีกอะ <laughs> โอเคทุกคนผมว่าน่าจะปิดคลิปตรงนี้ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะนอนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ทุกคนบ๊ายบายครับ